รออีกอึดใจ พื้นที่ไหนจะได้น้ำคืนค่าฝนให้ไทย พายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าผ่าพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงคลาชัยทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ 25 มีนาคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามฝนชุดต่อไปรวมถึงพายุฤดูร้อนหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมในขณะนี้ และในช่วงต่อไปมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปะทะและแนวลมพัดสอบจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงหรือพายุฤดูร้อน พื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะคะในช่วงนี้ก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ซึ่งเมื่อวานนี้ปกคลุมบริเวณพื้นที่กัมพูชานะครับ หลังจากนั้นในวันนี้ 25 มีนาคม 2568 ก็ปกคลุมบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างๆนะครับ รวมถึงนอกจากหย่อมความอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมแล้ว ก็จะมีปัจจัย ที่ทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบน มีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นและมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวเข้ามานะครับ รวมถึงร้อนจัดบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือหย่อมความอากาศต่ำกระจายความร้อนเข้าไปปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในช่วงนี้นะครับทำให้ประเทศไทยทางตอนบน มีอากาศที่ร้อนขึ้นรวมถึงร้อนจัดนะครับขอให้หลีกเลี่ยงการทำงานหรือกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงนี้เฝ้าระวังในด้านของโรคฮีทสโตรกหรือลมแดดที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบนสะสมในช่วงนี้นะครับ จนถึงในช่วงวันที่ 28 มีนาคม ซึ่งก็มีฝนเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับฝนเข้ามาเป็นช่วงๆจากในด้านของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกเข้ามานำความชื้นเข้ามาปกคลุมบางส่วนแต่ในช่วงนี้ความชื้นมีน้อยจึงเกิดเมฆฝนน้อยนะครับในช่วง 25-28 มีนาคมโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับฝนน้อยก็อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างบางพื้นที่จากในด้านของการพัดนำของลมใต้จากบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมอีสานทางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลส่วนลมตะวันตกพัดปกคลุม บริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมาเคลื่อนจากเมียนมาเข้าปกคลุมภาคเหนือภาคกลางฝั่งตะวันตกจึงทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้บ้างบางพื้นที่บริเวณแนวชายฝั่งทะเลบริเวณภาคตะวันออกและบริเวณภาคใต้ในช่วงนี้นะครับรวมถึงเฝ้าระวังอากาศร้อนจัดในช่วงนี้โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะคะ 29 มีนาคมจนถึง 7 เมษายน ก็จะเป็นช่วงที่มีในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมนะคะ ช่วงแรกโดยเฉพาะ 29 มีนาคมถึง 2 เมษายน ก็จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าผ่า และอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ซึ่งจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนในวันที่ 29 มีนาคม รวมถึงภาคตะวันออกนะคะ ส่วนภาคอื่นๆ จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป ต้องติดตามเฝ้าระวังการพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้ เนื่องจากจะเกิดแนวลมพัดสอบเข้าหากัน ระหว่างลมฝ่ายตะวันตก ปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดสอบ ปกคลุมบริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลทำให้เกิดพายุฤดูร้อนในช่วงแรกนะครับ พายุฤดูร้อนมาเร็วมาแรง และสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ถึงแม้ว่าในระยะนี้อาจจะมีไม่มากนัก แต่ก็ช่วยบรรเทาเบาบางในด้านของภัยแล้งลงได้บ้างนะครับ สร้างความชุ่มชื้นและคลายความร้อนลง ถึงแม้ว่าปริมาณฝนจะยังมีน้อยอยู่บ้าง แต่ก็พอได้รดน้ำผักพืชผักสวนครัว ที่จะทำให้เกิดความชุ่มชื้น ในบางพื้นที่อาจจะตกหนักก่อนที่จะหาภาชนะมารองรับน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภค และเพื่อการเกษตรในช่วงนี้ พายุฤดูร้อนจะสลับกับอากาศร้อน และมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาเป็นบางช่วง จะเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากปีนี้เป็นปีแห่งสภาวะลานีญาจึงทำให้มีฝนเข้ามาบ่อยครั้งอยู่นะครับทำให้คลายความร้อนลงได้บ้างในปีนี้ ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 25-26 มีนาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด และจะมีฟ้าหลัว อุณหภูมิต่ำสุด 18-24 องศา และสูงสุด 35-40 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัว อุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศา และสูงสุด 36-38 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัว อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 37-39 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง อากาศร้อนโดยทั่วไปฟ้าหลัว อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 33-39 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และจะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ตามแนวชายฝั่งทะเล กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัว อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 37-39 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 34-35 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง สตูล พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 34-35 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ